สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้มาเจอกันกับคุณครูนิภาวรรณ ศรีทาพักตร์สำหรับการเรียนรู้เรื่องการจำแนกส่วนประกอบของประโยคสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ เรื่องการจำแนกส่วนประกอบของประโยค อยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดท 4.1 ป 5/2 จำแนกส่วนประกอบของประโยค จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนอธิบายส่วนประกอบของประโยคได้ถูกต้อง 2. นักเรียนจำแนกส่วนประกอบของประโยคได้ถูกต้อง 3. นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน 1. หลักการจำแนกส่วนประกอบของประโยคสองส่วน ส่วนประกอบของประโยคสองส่วนประกอบไปด้วยหลักๆ คือ ภาคประธานและภาคแสดง ภาคประธานคือผู้ที่ลงมือกระทำประกอบไปด้วยประธาน ซึ่งประธานจะต้องมีเสมอ อาจใช้เป็นคำนามหรือคำสรรพนามได้ และอาจจะมีส่วนขยายประธาน ซึ่งถ้ามีส่วนขยายประธาน ก็จะทำให้ประธานมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ต่อมาคือภาคแสดง ภาคแสดงคือการลงมือกระทำประกอบไปด้วยกริยา ซึ่งเรียกว่าอกรรมกริยา นั่นก็คือกริยาที่มีความสมบูรณ์ในตัวเอง ไม่จำเป็นจะต้องมีกรรมมารองรับ ตัวอย่างเช่น ยิ้ม หัวเราะ วิ่ง ร้องไห้ คลาน เป็นต้นค่ะ และอาจจะมีส่วนขยายกริยา ซึ่งส่วนขยายกริยานี้จะมีหรือไม่มีก็ได้ ถ้ามีก็จะทำให้กริยานั้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการจำแนกส่วนประกอบของประโยคสองส่วนสำหรับการจำแนกส่วนประกอบของประโยคสองส่วน ซึ่งนักเรียนได้เห็นอยู่ในขณะนี้ คุณครูได้จำแนกให้เห็นในลักษณะของตารางจำแนกส่วนประกอบของประโยคสองส่วน นั่นก็คือประกอบไปด้วยภาคประธาน และภาคแสดง ภาคประธานประกอบไปด้วยประธาน ส่วนขยายประธาน ซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ ภาคแสดงประกอบไปด้วยกริยา และส่วนขยายกริยา ซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้เช่นกันค่ะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ นักกีฬาวิ่ง ภาคประธาน ประธานคือ นักกีฬา ขยายประธานไม่มี กริยาคือวิ่ง ซึ่งมีความสมบูรณ์ในตัวเองอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องมีกรรมมารับ ขยายกริยาไม่มี จากประโยคตัวอย่างนี้ จะเห็นได้ว่ามีส่วนประกอบของประโยคที่สำคัญคือ ประธานและกริยา ถือได้ว่าเป็นประโยคสองส่วนที่มีความสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนี้ เป็นตัวอย่างการจำแนกส่วนประกอบของประโยคสองส่วน ซึ่งมีความแตกต่างจากประโยคสองส่วนก่อนหน้านี้นั่นก็คือ มีส่วนขยายประธาน และส่วนขยายกริยาเพิ่มเติมให้นักเรียนได้เห็นภาพอย่างชัดเจน ภาคประธานประกอบไปด้วยประธาน ขยายประธาน ภาคแสดงประกอบไปด้วยกริยา ขยายกริยา ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ นักกีฬาทีมชาติไทยวิ่งเร็วมาก ภาคประธาน ประธานก็คือ นักกีฬา ขยายประธานคือ ทีมชาติไทย ภาคแสดง กริยาคือวิ่ง ขยายกริยาคือเร็วมาก จะเห็นได้ว่าทั้งภาคประธานและภาคแสดงมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ 2. หลักการจำแนกส่วนประกอบของประโยค 3 ส่วน ส่วนประกอบของประโยค 3 ส่วน หลักๆ ประกอบด้วยภาคประธานและภาคแสดง ภาคประธานนั้นประกอบไปด้วย ประธาน ส่วนขยายประธาน ซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ ภาคแสดงประกอบไปด้วยกริยาที่เรียกว่า สกรรมกริยา สกรรมกริยานั้นคือกริยาที่ไม่มีความสมบูรณ์ในตัวเอง ต้องมีกรรมมารับ ได้แก่ ดื่ม กิน ไป ให้ เป็นต้นค่ะ และที่สำคัญจะต้องมีกรรม ซึ่งกรรมนั้นคือผู้ที่ถูกกระทำนั่นเองค่ะ และอาจจะมีส่วนขยายกรรม หรือส่วนขยายกริยาเพิ่มเติมมา เพื่อให้ประโยคมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างการจำแนกส่วนประกอบของประโยค 3 ส่วน ดังที่นักเรียนได้เห็นอยู่ในขณะนี้ เป็นตารางการจำแนกส่วนประกอบของประโยค 3 ส่วน ตัวอย่างเช่น แม่ปลูกข้าว ภาคประธาน ประธานคือแม่ ขยายประธานไม่มี ภาคแสดง กริยาคือปลูก กรรมคือข้าว ขยายกรรมไม่มี และขยายกริยาไม่มีค่ะ จากประโยคนี้จะเห็นได้ว่าเป็นประโยคที่สมบูรณ์ แม้จะไม่มีส่วนขยายประธาน และส่วนขยายกริยา หรือส่วนขยายกรรมนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการจำแนกส่วนประกอบของประโยค 3 ส่วน ที่มีทั้งส่วนขยายในภาคประธาน และส่วนขยายในภาคแสดง ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ แม่ของฉันปลูกข้าวสังหยดคุณภาพดีหลายไร่ ภาคประธาน ประธานคือแม่ ขยายประธานคือของฉัน ภาคแสดง กริยาคือปลูก กรรมคือข้าวสังหยด ขยายกรรมคือคุณภาพดี และขยายกริยาคือหลายไร่ จะเห็นได้ว่าจากตัวอย่างการจำแนกส่วนประกอบของประโยคนี้ จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่พวกเราได้ร่วมเรียนรู้กัน เกี่ยวกับเรื่องการจำแนกส่วนประกอบของประโยค คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียนจะได้นำประโยชน์จากการเรียนเรื่องนี้ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ตลอดจนบอกกล่าวบุคคลที่เราใกล้ชิด ให้สามารถใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง สำหรับคุณครูนิภาวรรณ ศรีทาพักตร์ ขอลานักเรียนทุกคนไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ